ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมใน คลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระกับผมหนึ่ง Mumnung Farm ครับ อ่าก็มาคลิปก่อน ที่ผมพูดไปเรื่องของมาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ว่าเราดูอะไรไปบ้างนี่พอมาประมาณสามสัปดาห์เนี่ยก็คือผมก็ผมเคยทำคลิปหนึ่งแล้วแต่ตัวนั้นผมมันประมาณห้าสัปดาห์ที่ผมเอาเอามาดูว่าการตรวจสอบน่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะที่เอามาตรวจสรีระตรวจอะไรร่างกาย นี่ผมคลิปนี้ก่อนเลยจะมาดูว่าเนี่ยเป็นวิธีการทดสอบมาของผมว่าเพราะว่าเนี่ยเราจะมาดูว่าขัดเกรดในมาตัวนั้นอ่ะเราจะเอาไว้ในเกรดไหนแล้วก็มันมีมี มีจิตประสาทมีมีการปรับตัวแล้วก็อะไรเนี่ยมันประมาณไหนเนี่ยอย่างพวกเนี้ยเนี่ยวันนี้เอาออกมาครั้งแรกเลยยังไม่เคยเอาออกมาก็เราก็เอาออกมาดูมาจับดู มาจับดูอ่ะจับดูอะไร จับดูขาแข้งมัน ดู ดูกะโหลกดูปากดูฟันดูฟันฟันนี่ดูอะไรดูแนวฟันคือแนวฟันเนี่ยฟันบนแนวฟันนี่ต้องต้องให้มันมันมันสบสบอยู่บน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 ฟันล่างประมาณนี้แนวพันนี้ฟันบนต้องสบประมาณนี้ ลองพันนี้อันเสียงลองพันนี้เสร็จเลย หรือว่าลองลองพันนี้ข้างล่างมาพันนี้ก็เขาเรียกปางนกแก้วมันจะไม่มันมันจะไม่ดีก็คือเราก็มามาดูฟัน ดูขาแข้ง ขาแข้งโอเคไหมบิดไหม อ่ารูหางดู หางมีปลายหางหักหางอะไรไหมอ่าหางหางเป็นยังไงอ่าทีนี้ก็ เราลองจับยืน เราลองจับยืนดูเขาเขายืนได้ไหม พอเราลองเราจับยืนเนี่ยอ่าดูขาแข้งเนี่ยขามันพึงเนี่ยพึงไว้ตั้งใครเลยแล้วก็ต้องช่วยเขานิดนึงเนี่ยดูเส้นหลังเส้นหลังพอเราจับยืนตรงปั๊บเนี่ยเส้นหลังพอเราลูบลูบแนวเส้นหลังเนี่ย มีหักไหมหรือตรงไหมไหลเป็นไงอ่าเราก็เส้นหลังนี่มีข้อที่หักไหมอ่าจากจากไหลไปถึงล่างขาเนี่ยอ่ะขาแข้งแข็งนี่ไหมขาหน้าตรงดีไหมอ่าแล้วก็ ดูข้างหน้าหน้าอก กระดูก ตรงนี้แกนดีไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ดู จับดูโพสดู อ่าเนี่ยดูเขายืนเขายืนอกใจใจไหมอ่า ขอเคอดีไหมไหลอ่าตัวนี้ ตัวนี้ดูดีเลยนะเนี่ย <laughs> อ่าเนี่ย ก็คือ เราเราเราดูข่าวๆก็ก็คือที่ผมดูข่าวๆก็คือดูเส้นหลัง ดูลายที่เขาเรียกว่า wither อ่าลองไปดูในคลิปแรกมันมันจะชัดฟ้าไปตอนนั้นมันมันอายุห้าสัปดาห์นี่ลองลองดูในสามสัปดาห์เนี่ยผมจะดูประเมินตอนสามสัปดาห์คือผมว่ามันจะเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดในแต่ละจุดของของมาที่ลองมันมันเป็นอย่างที่เราเราเราการเราเรานั่นไม่ได้ เราเราเราดูอย่างประเมินอย่างอย่างอย่างที่เรานั่นไม่ได้เนี่ย ค่อนค่อนข้างใกล้เคียงมากเพราะว่าหนึ่งอย่างแรกเลยคือ ลักษณะของจิตประสาท ก็คือถ้ามันมาถึงแล้วมันยืนแล้วมันเล่น เนี่ย เนี่ยขยับหูพอเราเรียกขยับหู เนี่ยก็คือมันปรับอาอาปรับ จิตประสาทเข้ากับอากาศสภาพภายภายนอกใดมันไม่ได้ดูคือตื่นกลัวบางตัวพอมันมาแล้วมันไม่นั่นนะมันมันจะหมอมันจะไม่ยอมยืนเลยเนี่ยพอมันยืนได้อ่าแล้วเราดูการยืน เนี่ยพอเรายืนปั๊บก็แล้วเราพอมันยืนได้พันนี้ปั๊บขาหน้าขนานกันไหมอ่าเนี่ย เนี่ยเราก็จับกระดูกมันจะมีกระดูกตรงกลางเนี่ยตัวเนี้สำคัญ เราเรามันมีกระดูกตรงนี้ออกมาแหลมๆตรงเนี้ยตรงระหว่างขา ไหล่สองข้างเนี่ย ระหว่างขาหน้าสองข้างเนี่ยนะ ตัวเนี้ยแกนกระดูกมันจะสวยผมวิ่งมันมีมันถ้ามันมีอกสวยอ่าไหล wither ตรงตรงนี้ตรงสูง ทำไปเต็มๆแล้วเราจะ wither มาถึงโคนหางต้องไม่ต้องต้องต้องไม่ไม่หักอ่ะอ่าแต่พอเราลูบหางเนี่ยหางโอเค พอเราจับยืนจับยืนไอ้ใจจับยืนประคองเนี่ยส่วนใหญ่มันได้หมดเนี่ยเนี่ยมันมันยังยืนไม่แข็งแรงมันยังไม่กล้ายืน เนี่ยเนี่ย ไอ้ตัวนี้โครงสร้างดีแต่ใจอย่าอย่าอย่ายังไม่โฉเท่าไหร่โอ้ย แม่ ลมแรงวันนี้ อ่ะใจยัง อย่าอย่าอย่ายังไม่นั่นเท่าไหร่ใจยัง ใจยังพออย่าอย่าอย่ายังไม่ค่อยเล่นยังยังไม่ค่อยกล้าเล่นแต่ตะวันไหลเลยดี เนี่ยแล้วเราก็จับลองจับให้เขายืน ก็ดูดูเขาเขาเขายืนเองอ่ะ ไอ้เขายืนเองนี่พอพอเราเราไม่จับเราเราไม่ประคองแล้วเราปล่อย เขาเขาจะยืนได้ไหม ถ้าถ้าบางตัวนี่มันมันมันจะเล่นเลย เนี่ยเนี่ยเขาจะดูเขายืนยืนยืนให้ให้เขายืนพันนี้เพื่ออะไร คือการยืนพันนี้การยืนใดทั้งสี่ขาลงน้ำหนักใดแล้วประคองตัวอยู่ใดในวัยประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยสามสัปดาห์เนี่ย คือมันแสดงให้ว่า balance balance ของตัวมันเองคือความสมดุลของของสรีระมันคือการวางน้ำหนักลงที่สี่สี่ขาของมันเนี่ย มันมันโอเคพอพอการวางน้ำหนักลงที่ที่ขามันโอเคนะแสดงว่า balance body มันดีพอ balance body มันดีเนี่ยสงสงเขาเรียกว่าสงสรีระโครงสร้างมันเนี่ย มันมันมันจะโอเคเนี่ยถ้าทำมาที่มันมันไอ้นี่ยังคาดเรื่องเรื่องฟาร์มกระตือรือร้นฟาร์มเขาเรียก temperament มันมันยังไม่มันมันยังไม่ค่อยมันยังไม่ค่อย มันไม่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 กระดีกระดาบางตัวมันจะเล่นจะโฉเลยเนี่ยมันมันก็จะเนี่ยมันก็จะเฉยๆก็มายืนได้เนี่ย เนี่ยโอเคปะเนี่ยก็ถือว่าเนี่ย balance body ได้โอเคใช้ได้ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกรด เกรด top แหละ เนี่ยยืนพอยืนแล้วมัน balance body ดีเส้นหลังดีคอเนี่ย เนี่ยเรายืนด้านข้างดูเนี่ย ยืนด้านข้างดูจะเห็นชัด พอมันยืนปั๊บเนี่ยเส้นลังเส้นลังจะเป๊ะเลย มุมขามุมเคอดูดูโอเคแต่ขายังอ่อนๆอยู่เลยเนี่ยพอเราประคองเนี่ย เนี่ยเขายืนเองละ เขายืนเขาได้ เนี่ยเราคางเครื่องยกเนี่ยแสดงว่าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยฝึกได้ คืออาจจะมีแบบยังยังไม่มั่นใจอะไรแต่นิ่ง ไม่ไม่ไม่กลัวไม่หวาดระแวงเลยไม่กลัวไม่หวาดระแวงมาก เนี่ยอย่างอย่างอย่างพวกเนี้ยถือว่าโอเค เนี่ยเนี่ยอย่างวันนี้เอามาข้างแรกเอามาเนี่ยเนี่ยมาเทสมาเนี่ยก็ที่ผมบอกว่าดูการดูมาท่องของผมก็คือในในสไตล์ในแบบผมที่ผมทดลองมาเลยว่าการคัดเลือกการดูเนี่ยดูในแต่ละจุดก็คือพวกเนี้ยพอพอพอเราดูแล้วแล้วก็เก็บข้อมูลไว้โอ้โห ลมมันจะเปลี่ยนฤดู คือเราก็เก็บข้อมูลไว้เนี่ย เพื่ออะไรเพื่อเพื่อวันข้างหน้า เพื่อเพื่อเก็บไว้ว่าเฮ้ยมามันจะดูยังไงว่าแต่ละช่วงแต่ละตัวแต่ละตัวเราจะได้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ว่าหรือว่าคนที่เขาเอาไปเลี้ยงเนี่ยว่าต่อไปสรีระมันมันมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยก็คือ ตอบโจทย์ได้ผมก็มาทำที่สุดเลยมาก่อนก็ปล่อยวิ่งแล้วดูแต่ว่าเราก็พยายามทำจนเก็บข้อมูลแล้วก็ทำมาจนมันมันมาถึงจุดที่ถึงจุดเอ้ยเราจะดูตอนไหนให้มันชัดเจนที่สุดก็เลยมาสรุปที่ประมาณสามสัปดาห์ก็คือพอมันเริ่มตั้งไข่มันเริ่มยืนแล้วก็มาเพราะว่ามันเริ่มเช็คสรีระเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าพอพอเริ่มเลยไว้เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแหละพอมันเริ่มเปลี่ยนแปลงปั๊บแสดงว่า มันเริ่มยืดมันเริ่มอะไรเนี่ยมันไม่นานแต่ว่ากระดูกตรงเนี้ยมันจะเป็นกระดูกที่เซ็ตตัวดังนั้นที่ผมบอกว่าพอเราเช็คช่วงช่วงนี้ไปแล้วหมามันเริ่มแข็งแกร่งหมามันเริ่มโอเค มันมันดีมันนั่นนะผมก็จะ ไม่เลี้ยงให้หมาอ้วนมากเพราะว่าพออ้วนปั๊บเนี่ยไอ้ที่เราเก็บไปช่วงเนี้ยพวกแกนเส้นหลัง เส้นหลังพออ้วนปั๊บเนี่ยขามันก็จะเสียละ เนี่ยเส้นหลังเส้นหลังเนี่ยเส้นหลังก็จะแอนเส้นหลังที่ตรงๆแข็งๆเนี่ยแอน ขาล่าง ขาล่างที่ดูโอเคยืนมาเนี่ยเนี่ยขาล่างก็จะแบะขาล่างก็จะแบะ เป็นเป็นแถวเขาเรียกขาฮอกคือข้อเนี่ยมันมันมันมา ขอมานีบกันเนี่ยของก็จะหนีบคอหากันเนี่ย เนี่ยแต่ว่าเนี่ยอย่างพวกเนี้ยขาล่างมันมันอยู่พวกนี้มันโอเคเนี่ยขาล่างมันขนาดเนี่ยแต่พอเราลองลองเลี้ยงอ้วนปั๊บเนี่ยขามจะแบะทันที อ่ะแล้วขาหน้าขาเนื้อมันมันเสียหมดแหละพอลองเราเลี้ยงให้มันอ้วนนะ แต่ว่าต้องให้สมบูรณ์ให้ firm แต่ว่าไม่ไม่ได้อ้วนเนี่ยนะ ก็คือมันมันก็คือมามามาสรุปผมก็เลยมาสรุปในในรูปแบบที่ผมศึกษาเก็บข้อมูลศึกษามาเรื่อยๆเกี่ยวกับ เกี่ยวกับมาที่ผมนั่นแต่ละสีแต่อะไรมันก็มีรูปแบบแต่ละเหลามันก็มีนั่นของมันแตกต่างกันไปแต่ว่าที่สรุปมาเท่านั้นก็ประมาณสามสัปดาห์มาลองบางตัวสามสัปดาห์ก็ยังไม่นั้นบางตัวไปไปสี่สัปดาห์มันก็แสดงให้เห็นว่าไอ้เรานั้นพัฒนาการจะช้ากว่าว่าไอ้เรานี้อะไรพะเนี้ยลองสัปดาห์สามสัปดาห์แล้วมันเป๊ะเนี่ยแสดงว่ามันโอเคฟ้าแต่ลองสามสัปดาห์แล้วมันสู้มันยังไม่นานไอ้สี่สัปดาห์มันอาจจะ มันมันก็อาจจะช้ากว่านี้แต่ว่ามันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะยังดี ไม่ไม่ไม่ถึงสามสัปดาห์ก็เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยไอ้ไอ้ที่ผมลงคลิปไปคราวก่อนที่ว่าไปอยู่ในคอกมาแล้วไปหยิบไปดูว่าสองถึงสามสัปดาห์ผมดูอะไรบ้างพอปลายสามพอปลายปลายปลายสัปดาห์ที่สามก็คือประมาณยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยก็เราก็เอามาโพสต์ละเอามาลองเทสตามที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะได้ มันก็จะได้อย่างที่นั้นเนี่ยยังไอ้ตัวนี้ยังไม่เคยจับเลย มันก็มามันก็จะโอมันก็จะโอเคมันประมาณนึงกับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยผ่านอย่างเงี้ยคือเกรด top ลองออกมาแล้วประมาณเนี่ยใช้ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกตัวไอ้ตัวนี้ลองลองลองเทียบแล้ว นี่ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของอีกของหนึ่งตัวนี้ตัวผู้ตัวเนี่ยเนี่ยลองลองดูเดี๋ยวเรื่องเนี่ย temperament เนี่ยมันจะเล่นเลยพอวางปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเกมจะเฉยๆไหมไอ้ตัวนี้จะเล่น ยังไม่ได้เช็ดเนื้อเช็ดตัวเลย เนี่ยหางจะแข็งเลย เนี่ยจะมีอ่ะมีความรู้สึกมีปฏิกิริยามากกว่า ไอ้ตัวนั้นจะนิ่งแต่ตัวนี้ก็จะ ตัวนี้เราลองลองเอาเราเอาเราเอามาเทสแหละแต่เมื่อวาน เริ่มชิน ยืนปุ๊บ เนี่ยจะมีปฏิกิริยามีหูมีอะไรเนี่ย โอเคเริ่มมีเสียงรบกวนจาก แฟนเพลงแล้ว <laughs> อ่ะ โชว์หน่อย โอเค เนี่ยครับประมาณเนี่ยครับผมแต่แต่ละตัวมันก็จะมีความแตกต่างของแต่ละตัวไปเนี่ยหมาหมาตกใจกำลังนอนปลุกนะ เอ้ย เนี่ยโอเค <laughs> เนี่ยเนี่ยก็คือวิธี วิธีที่ว่าผมตัวใช้ตรวจสอบลูกหมาประมาณสามสัปดาห์ว่าผมจะเอามาเช็คอะไรบ้างเพื่อกำหนดในราคาการดูเกรดของหมาแต่ละตัวว่ามันแตกต่างกันยังไงเห็นไหมมันเนี้ยไอไอตัวตัวเนี้ย เลยเลยเอาเอาเอามาทำเป็นคลิปกันเนี่ยพอเราเอามาโพสต์ไปเนี่ยที่ว่าเป็นภาพออกมาเนี่ย เราก็พอมันยืนได้ปั๊บเราก็ถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไป เพราะว่ามันมันมันไม่ได้ว่าทำได้ได้ทุกตัว แต่ว่าไอตัวที่ทำได้คือที่ผมบอกว่าสมดุลของร่างกายมันดีแล้วก็สรีระใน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 ตัวมันโอเคมันมันก็จะทำได้ค่อนข้างดี อันนี้ครับเป็น เป็นรูปแบบการการคัดเลือก การคัดเลือกการเอามาคัดในตัวยี่สิบห้าวันไอ้ยี่สิบเอ็ดวันมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่า หมาของเราโตขึ้นแล้วมันจะขนาดไหนเนี่ยเราก็จับดูอก อก อกพอเราเราจับไปไปพเนี้ยปั๊บ ไอ้ไอ้หน้าอกมันตรงเนี้ยพอเราจับไปปั๊บเนี่ยมันต้องเต็มเต็มอุ้งมือ เต็มอุ้งมือก็คือมันลองลองมันแหลมแสดงว่า อกอกอกมันจะแคบแต่ลองมันแป่นเกินแสดงว่าไอ้ไอ้มาตัวนี้มันคล้ายๆสงทางเบียร์ดังนั้นอกมันจะคล้ายๆลูกไข่วางบนฝ่ามือ มันมันถึงอกมันจะสวยคือทั้งฟางมีความฟางมีความลึกเนี่ยมันมันจะให้มันเต็มเต็มอกนิดนึง เนี่ยพอพอเราหยิบพอเราวางปั๊บเนี่ยมันก็จะจับมันก็จะเจอแกนตรงกลาง ในตอนนี้ สงจะเป็นมาออกมาเก่าๆของผมนิดนึงคล้ายๆกับไอโอเว่นเดิมๆเล็กๆแต่บางๆมานิดนึง โอ้รูปล้อนะอ่ะนั่งนั่งให้ล้อเนี่ยนั่งล้อโชว์กล้องนะ โอเคครับผมวันนี้ก็ เอามาฟังกันเรื่องของการขัดในแบบของผม ว่าที่ว่าผมเก็บข้อมูลมาศึกษามาแล้วก็รวบรวมมาว่าไอเนี้ยผมในยี่สิบเอ็ดวันผมผมดูอะไรแบบไหนบ้างก็ประมาณนี้ครับวันนี้มีแผ่นอะไรผมรบกวนมั้งต้องขออภัยด้วยขอบคุณมากที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ